สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆสำหรับเทรดเดอร์ Forex นะครับ นั่นก็คือ CRAB Pattern หรือที่เรียกกันว่า Pattern ปู บอกเลยว่าเป็นรูปแบบที่เจอบ่อย มีโอกาสสำเร็จสูง แถมยังทำกำไรได้ดีมากๆด้วย เอาละครับ มาเริ่มกันเลย คำถามอาจจะฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าปูเนี่ย มันจะมาสอนอะไรเราเกี่ยวกับตลาดการเงินได้ยังไง แต่เชื่อเถอะครับว่าเจ้าปูตัวนี้เนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่ ซึ่งมันสามารถบอกจุดกลับตัวของตลาดได้แบบน่าทึ่งมากๆเลย เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มแกะกล่องเครื่องมือชิ้นนี้กันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าแพทเทิร์นปูเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปทรงบนกราฟสวยๆนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่มาจากการวิจัย และก็เก็บสถิติกันมาอย่างจริงจังเลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแพทเทิร์นปูเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ใหญ่กว่า ที่เราเรียกว่า Harmonic Pattern ซึ่งรูปแบบพวกนี้ทั้งหมดนะครับไม่ได้มาจากการเดาสุ่มเลย แต่มีพื้นฐานมาจากหลักคณิตศาสตร์ของฟิโบนัชชีซึ่งเป็นสัดส่วนที่เราเจอกันได้บ่อยๆ ในธรรมชาตินี่นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่ามันสะท้อนถึงพฤติกรรมของตลาดด้วย นี่แหละที่ทำให้มันมีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน แล้วก็น่าเชื่อถือมากๆครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้แพทเทิร์นปูเป็นที่ต้องการขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ที่คุณสมบัติเด่นๆ ของมันเลยครับ อย่างแรกเลยคืออัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทนหรือ RR เนี่ยมันสูงมากๆ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าเราไม่ต้องเสี่ยงเงินเยอะเพื่อแลกกับโอกาสทำกำไรก้อนใหญ่ๆครับ แล้วจุด stop loss ที่แคบก็ช่วยจำกัดความเสียหายได้ดีมาก และที่สำคัญสุดๆ เลยคือมันเกิดขึ้นบ่อยในตลาด Forex ที่ส่วนใหญ่มักจะวิ่งเป็น sideway ทำให้เรามีโอกาสเทรดได้เรื่อยๆ เลยล่ะครับ และนี่เลยครับตัวเลขมหัศจรรย์ที่เป็นหัวใจสำคัญของแพทเทิร์นปู 1.618 คือสัดส่วนของฟิโบนัชชีที่เป็นตัวกำหนดขายาวๆของปู ซึ่งเป็นลักษณะที่เด่นชัดที่สุดเลย แล้วก็เป็นตัวบอกจุดกลับตัวที่สำคัญมากๆด้วยครับ เอาละครับ เรามาดูรูปแบบแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ bullish crab ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า เฮ้ ราคากำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะ เป็นโอกาสทองในการเข้าซื้อนั่นเองครับ โครงสร้างของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยจุดสำคัญ 5 จุดนะครับ คือ X A B C D ที่มันจะเรียงตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายๆ ปูกำลังกางก้ามเลย จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือจุด D ครับ ซึ่งเป็นจุดที่แพทเทิร์นสมบูรณ์ และเป็นโซนที่มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นสูงมากๆ หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่า potential reversal zone นั่นเอง คือหัวใจของแพทเทิร์นนี้เลยนะ มันคือการเคลื่อนไหวของราคาที่ต้องเป็นไปตามสัดส่วนฟิโบนัชชีแบบเป๊ะๆเลย มันไม่ใช่การวิ่งแบบมั่วๆ แต่มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมากครับ ตั้งแต่ช่วง AB ที่ย่อตัวลงมาจนไปถึงช่วง CD ที่ยืดออกไปยาวๆ เพื่อสร้างจุดกลับตัวที่สมบูรณ์แบบครับ พอ pattern มันสมบูรณ์ที่จุด D ปุ๊บนะ แผนการเทรดของเราก็จะชัดเจนมากๆเลยครับ เราก็จะมองหาจังหวะเข้าซื้อกันแถวๆจุดนั้นเลย โดยวางจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เนี่ยไว้ใต้จุด D ไปนิดเดียวพอ เพื่อป้องกันความเสี่ยง ส่วนเป้าหมายทำกำไรก็มี 2 ระดับตามสัดส่วนฟิโบนัชชีเลย ซึ่งมันทำให้เรามีแผนการเทรดที่มีระบบ แล้วก็จัดการความเสี่ยงได้ดีเยี่ยมไปเลยครับ และนี่คือตัวอย่างจากกราฟจริง ๆ เลยครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าพอกราฟราคาวิ่งลงมาสร้าง pattern จนถึงจุด D เป๊ะๆ มันก็กลับตัวพุ่งขึ้นไปจริง ๆ เลย ซึ่งในเคสนี้เนี่ยสามารถทำกำไรได้ถึงเป้าหมายแรกหรือ TP1 สบายๆ เลย นี่แหละครับ คือภาพที่แสดงให้เราเห็นว่าทฤษฎีนี้มันใช้ได้ผลจริง ๆ ต่อไปเรามาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างครับ นั่นก็คือ bearish ครับ ซึ่งก็คือรูปแบบกลับหัวของ bullish ครับนั่นแหละครับ และมันเป็นสัญญาณเตือนว่า ราคามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลง เป็นจังหวะดีๆ ในการเข้าขายนั่นเอง รูปแบบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ มีจุด X A B C D แต่แค่กลับทิศทางกันเท่านั้นเอง จุด D ในกรณีนี้จะอยู่ด้านบนเป็นจุดสูงสุดที่ราคามีโอกาสจะกลับตัวลงมาอย่างรุนแรงเลยครับ เห็นไหมครับว่ากฎของฟิโบนัชชียังคงเป็นชุดเดิมเป๊ะๆเลยแค่เปลี่ยนทิศทางจากขึ้นเป็นลงเท่านั้นเอง ซึ่งข้อดีมากๆของมันก็คือทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นมาก ไม่ต้องไปเรียนรู้กฎอะไรใหม่ทั้งหมดเลย แผนการเทรดก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนของฝั่งขาขึ้นเลยครับ พอราคาไปถึงจุด D เราก็จะมองหาจังหวะเข้าขายหรือ sell โดยวาง stop loss ไว้เหนือจุด D ไปนิดหน่อย ส่วนเป้าหมายการทำกำไรก็ยังคงใช้หลักการเดิมเป๊ะๆทำให้เรามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเทรดฝั่งไหนครับ และนี่คือตัวอย่างบนกราฟจริงสำหรับ bearish ครับนะครับ สังเกตดูสิครับว่าเมื่อราคาวิ่งขึ้นไปจนถึงจุด D แล้วก็ทำ pattern สมบูรณ์ มันก็กลับตัวร่วงลงมาอย่างชัดเจนเลย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันถึงประสิทธิภาพของ pattern นี้ในการใช้งานจริงครับ แน่นอนครับว่าไม่มีเครื่องมือไหนที่จะสมบูรณ์แบบ 100%หรอกนะครับ เรามาดูกันที่คู่มือการใช้งานของเจ้า pattern ปูกันดีกว่า ว่ามันมีจุดแข็งแล้วก็ข้อควรระวังอะไรกันบ้าง แม้ว่าจุดแข็งอย่าง RR ที่สูงลิ่ว แล้วก็ stop loss ที่แคบมากๆ เนี่ย มันจะน่าดึงดูดใจสุดๆ เลยนะครับ แต่มันก็มีข้อควรระวังที่สำคัญเหมือนกัน คือการมองหา pattern นี้เนี่ยต้องอาศัยการฝึกฝนจนชำนาญเลย ซึ่งอาจจะท้าทายสำหรับมือใหม่นิดนึง และต้องจำไว้เสมอเลยนะครับว่าในโลกของการเทรด ไม่มีเครื่องมือไหนที่แม่นยำ100%ครับ และทั้งหมดนั้นก็คือการเจาะลึก pattern ปูครับ ตอนนี้เครื่องมือชิ้นนี้ก็พร้อมที่จะอยู่ในมือของทุกคนแล้วล่ะครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของ pattern นี้คือ มันไม่ใช่แค่การคาดเดาแบบเลื่อนลอยนะครับ แต่มันคือทฤษฎีที่ผ่านการวิจัยมาพร้อมจุดเข้า จุดออก และจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนทำให้การเทรดของเรามีหลักการและก็เป็นระบบมากขึ้นคำถามสุดท้ายก็คือ พร้อมที่จะลองนำเจ้าปูตัวนี้ไปใช้ในตลาดจริงกันแล้วหรือยัง